ทีนี้ฉันพูดเรื่องจิตให้ฟัง ฟังเล่นๆนะ ธรรมดาของจิต เนี่ย มันมีรูปในจิต ไอ้รูปในจิตเป็นเป็นสิ่งที่เกิดเกิดดับดับ มันไม่ใช่รูปจริง รูปในจิตก็หมายความว่าสภาพของจิตเมื่อมันมีความผ่องใส ในเมื่อมันมีความหดหู่ ในเมื่อมันมีอารมณ์ความไม่ชอบใจโกรธ รูปของจิตเปลี่ยนไหม ก็มันก็เปลี่ยน ในรูปของจิตมันก็จะเปลี่ยนไปตามสภาพสิ่งที่เกิดไปตามอารมณ์ใจเรา อารมณ์ใจเราดีรูปของจิตมันก็เบาดีโปร่งดี ถ้าอารมณ์ใจเราไม่ดีรูปของจิตเราก็จะมีลักษณะที่หนัก มันมีความหนักขึ้นมานะถ้าใครก็เห็นรูปในจิตเราก็อาจจะเห็นเป็นรูปของเป็นนิมิตเหมือน เป็นมนุษย์ก็ดีเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ดีหรือเป็นสัตว์นรกก็ดีก็แล้วแต่ แต่ถ้าจิตของเรามันมีสภาพผ่องใสก็อาจจะเห็นเราเป็นมนุษย์ที่สวยงามหรือเป็นเทวดานางฟ้าเป็นพรหมก็ได้ อย่างนี้ แต่นั่นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับเกิดเกิดดับดับ รูปในจิตจึงไม่ได้เป็นของแน่ จำไว้นะอย่าไปยึดถือ ไม่แน่ไม่มีอะไรอยู่จริง เป็นสิ่งที่เกิดได้ดับได้เกิดได้ดับได้ แต่ความรู้ที่เธอรู้แล้วเนี่ย มันไม่ดับง่ายๆหรอก ความรู้เกิดจากเราฟัง ก็เป็นความรู้ ความรู้เกิดจากการคิดจากสิ่งที่เราฟัง ก็เป็นความรู้ แต่ความรู้ที่ดีที่สุดคือความรู้อันเกิดจากความสงบ พอจิตมันสงบแล้วมันเกิดญาณเป็นเครื่องรู้นั่นแหละความรู้เหล่านี้มันจะไม่มีคำว่าเสื่อม แต่ความรู้ที่เกิดจากการฟังเนี่ย เราอาจจะฟังไม่ครบ เพราะว่าตัวตั้งใจฟังของเราบางทีมันฟังไปได้หน่อยหนึ่งเดี๋ยวเราก็คิด พิจารณาไปแล้ว เราก็ไต่ตรองไปแล้วยังไม่ทันจะฟังให้จบสายเลยคือทั้งเรื่องเลย เราก็ประมวลภาพไม่เป็นมั่วว่างี้ ในการที่จะเกิดความรู้ขึ้นมาจากการฟังถ้าเราไม่ตั้งใจฟังด้วยดีความรู้นี้ก็ยังถือว่าดีไม่ได้ ถูกไหมล่ะ และสิ่งที่ตามมาคือว่าเมื่อรู้มาไม่ดีเธอก็คิดออกมาไม่ครบถ้วน ก็ไม่ดีตาม นั้นความรู้ที่เกิดจากการฟังเนี่ยจึงไม่ได้ถือว่าดีทั้งหมด ถ้าเธอไม่สามารถจะกำหนดจิตในการฟังด้วยสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์ ความรู้ที่ตามมาจากการฟังก็ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้แน่นอน มันไม่เหมือนความรู้ที่เกิดจากการไม่ต้องฟังแต่เกิดจากความสงบของจิต จิตเมื่อมันสงบลงไปว่างจากความคิดชั่วว่างจากความโลภความโกรธและความหลงนะ แล้วมันผุดขึ้นมาเองโดยที่เราไม่ทันที่คิดไว้ก่อน แต่มันเป็นความรู้ที่เรารู้สึกว่ามันสบายใจเมื่อเรารู้อย่างนี้ เมื่อเรามีความรู้สึกเข้าใจว่าอย่างนี้และจิตมันมันเบาจังเลยมันสบายใจเราเลยอันนี้แหละ มันจะไม่มีคำว่าเสื่อม เธอจะกลับมาอีกเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อจิตของเธอตั้งอยู่ในความสงบ นั้นเมื่อความสงบเกิดขึ้นในคราวใดไม่ชั่วขณะจิตหนึ่งเวลาหนึ่งความรู้ที่เกิดขึ้นแล้วมันก็จะใช้ได้อีก ความรู้เหล่านี้จึงจัดว่าเป็นความรู้ที่ถูกต้องที่มีผลต่อการปฏิบัติแล้วมันเป็นความรู้ที่ไม่มีวันหายไปไหน ต่างกับรูปที่เกิดขึ้นในจิตมา เกิดแล้วดับเกิดแล้วหายเกิดแล้วหายเอาแน่นอนไม่ได้ เดี๋ยวแปรปรวนเป็นอื่นเดี๋ยวเป็นเป็นที่เราดีเดี๋ยวเป็นในสิ่งที่เราไม่ดีมันก็เป็นได้เสมอแต่ความรู้ที่เกิดขึ้นในความสงบของเรานี่แหละ มันไม่มีวันเป็นอื่นเปลี่ยนเป็นอื่น เพราะทุกครั้งที่เธอสงบใจลงไปความรู้เหล่านี้ก็ผุดขึ้นไม่ได้อีก แสดงว่าสัญญาของจิต ที่จิตมีสภาพจำ ถ้ามันฝึกในช่วงที่จิตมันว่างจากอารมณ์ชั่ว ว่างจากความ คิดในความโลภโกรธหลงได้ในขณะนั้นนะ ความรู้ที่มันเกิดขึ้นภายในใจของเธอตอนนั้นน่ะ มันสามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้ เขาใช้กันตรงนี้นะ ในเรื่องของความรู้ที่เรียกตัวปัญญา แต่การฟังด้วยดีแล้วเกิดปัญญาเนี่ยที่พระพุทธเจ้าตรัสนั้นหมายเอาว่า เธอเนี่ยตั้งใจฟังด้วยความอ่อนน้อมเธอมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ดีในการสดับรับฟังพระธรรมคำสั่งสอน แล้วมันก็เกิดปัญญาญาณขึ้นมาจนสามารถบรรลุมรรคผลได้ นั้นการฟังที่มันขาดสติสัมปชัญญะที่มันไม่สมบูรณ์เนี่ยเธอจำไว้ว่าความรู้เหล่านี้เธออย่าเอาไปคิดต่อ เพราะว่าเธอจะเสียเวลากับการเอาไปคิดอย่างมากเลย ยังไงลูก
แล้วเราจะมั่นใจความรู้จากญาณได้ยังไง ว่ามันเกิดจากตัวเราเราจะมั่นใจ
มันมีอารมณ์เป็นเครื่องบอกว่ามันโปร่งลูก
มันเคลียร์
ใช่จิตมันจะโปร่งแล้วมันมีความมั่นใจในสิ่งที่คิดเองได้เลย มันจะบอกว่ามันก็อาการเดียวกับคนที่เขาใช้อารมณ์ทิพจักขุญาณนั่นแหละ ญาณที่เกิดจากความสงบอ่ะอันปราศจากอารมณ์โลภโกรธและหลงแล้วนะ แต่เขาฝึกเพื่อใช้ในด้านอารมณ์ทิพจักขุญาณ เวลามันเกิดญาณขึ้นมาในในความรู้ที่เขาไม่ได้คิดเอาไว้ก่อนเขาจะรู้ทันทีว่าไอ้ความรู้ตรงที่เขามันเกิดขึ้นมาเนี่ย มันใช่ เพราะตอนนั้นมันบอกว่าใช่เลย ถ้ามันไม่ไม่จริงไม่เกิดจากความสงบจริงๆมันจะเราก็รู้ตัวว่ามันตื้อๆมันไม่น่าใช่ มันอาจจะเป็นความคิดอื่นหรืออาจจะโมเมมันจะเป็นอย่างนั้น นั้นตัวจะโมเมแล้วไม่โมเมจะลังเลหรือเปล่าเรารู้ด้วยตัวของเราเองเพราะในขณะนั้นเนี่ย จิตมันจะมีสภาพที่บอกเลยว่ามันไม่โมเม มันหลอกกันไม่ได้ลูก อืม ความโปร่งของจิตเนี่ยนะแสดงว่าจิตมันจะโปร่ง ตรงที่ตัวของมันเองเนี่ยมันสงบจริงๆมันถึงจะโปร่ง แต่ถ้าจิตมันเคลียร์ความโลภโกรธหลงอะไรลงไม่ได้นะ มันไม่มีทางโปร่งนะลูก นั้นอะไรจะเกิดในขณะที่จิตไม่โปร่งก็ต้องถือว่าใช้ไม่ได้เลย เอาถูกต้องไม่ได้เขาไม่เรียกปัญญา เขาเรียกว่านิวรณ์ เป็นอุทธัจจะกุกุจจะไปซะอย่างนั้นนะ ในการเรียนรู้เรื่องของจิตเธอจำไว้แยกแยะให้ได้นะว่า สภาพของจิตมันมีอยู่สิ่งหนึ่งคือว่ามันฟัง พอเราเอาหูเราไปฟังเสียง จิตต้องคิดมา ต้องคิดแต่ถ้าหูของเธอเนี่ยไม่มีสติสัมปชัญญะพอกับการที่กำหนดใจฟังตาม ด้วยไม่มีอะไรเข้ามาปรุงแต่งในขณะนั้นนะมีความเรียบเลยตั้งใจฟังทุกถ้อยทุกคำทุกเรื่องทุกราวด้วยอาการความสงบโปร่งใจ ถ้าไม่มีอาการที่เราพูดมาปรากฏเลย เธออย่าเอาความรู้ที่เธอฟังมาแล้วเอาไปใช้หรอก ใช้ไม่ได้ เขาเรียกวิปัสสนูปกิเลส มันเป็นความเข้าใจตามความเป็นจริงที่เกิดจาก พื้นฐานที่ไม่สะอาด คือจิตเราไม่สะอาดพอ ความรู้เหล่านี้มันก็เหมือนสเปะสปะเมื่อเราคิดเองปรุงแต่งเองว่าไปเองเหมือนกับว่าเรามีวิปัสสนาญาณจริงแต่ใช่ไม่ใช่วิปัสสนาญาณเขาเรียกวิปัสสนูปกิเลส มันมีความหม่นหมองในจิตตั้งแต่เบื้องต้น เข้าไปผสมไปด้วย คนมันจึงแยกไม่ออกว่าโอ้เราคิดได้แล้วเราเข้าใจแล้ว แล้วเอาไปใช้ไม่ได้ เพราะมันไม่สามารถจะใช้ได้ยามที่มันเกิดภาวะนั้นจริงๆมันไม่ใช่ปัญญาญาณ ค่อยๆฟังไปนะ เธอจะได้จับมันถูกว่าเรากำลังบอกเธอเรื่องอะไร จุดที่มันควรเห็นควรพิจารณา ในอาการที่เกิดขึ้นจากตัวเราคือจิตเนี่ย ให้จำไว้ว่าสภาพจิตมันมีสภาพจำนั้นเธอรู้มามันก็จำ เธอได้ยินอะไรมามันก็จำ เธออยากฟังเรื่องอะไรมันก็จำ แต่ไอ้สิ่งที่มันจำมันจะต้องควบคู่กับสิ่งที่เธอคิดมา คิด แต่ไอ้ความคิดหลังจากที่เธอรู้มันเนี่ยหรือในขณะเธอรู้แล้วเธอคิดถ้าหากว่า ตัวของเธอมันไม่มีสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์ดีนะ สิ่งที่มันคิดในขณะนั้นไร้สาระ อย่าถือเอา ไม่จริงเลย ถ้าพูดง่ายๆเป็นของสกปรกก็ได้ เพราะมันเกิดจากจิตที่มันยังสกปรกอยู่เลย ถึงมันจะเป็นการคุ้นคิดโดยธรรมก็ตามเถอะก็ยังถือว่าธรรมนั้นก็ยังเปื้อเปื้อน โอ้เก่งเนาะ มาได้ด้วย เออ ดีใจจัง เออ ต้องให้หมอมาให้น้ำเกลือไหมหมอ อ่าแข็งแรงแข็งแรงนะ อธิบายอย่างนี้ให้ฟังเนี่ยพอจับทางถูกไหม นั้นสิ่งที่ดีที่สุดเลยคือการทำจิตให้ว่างจากความ ความไม่สงบ ว่างมันซะว่างจากความโลภโกรธหลงว่างจากนิวรณ์ห้าประการตัวปัญญาที่เกิดช่วงนั้นน่ะอันนี้เธอไม่ต้องห่วงว่ามันจะสลายตัวนะ มันจะอยู่กับเธอตลอดไป อย่างนี้ดีกว่า นั้นปัญญาญาณมันจะเกิดสองลักษณะ ลักษณะ การฟัง จากการรับรู้จากการฟัง การเห็น กับลักษณะกับกับจิตที่มันว่างจากอารมณ์โลภโกรธแล้วก็หลงที่ไม่ได้เกิดจากการฟังการเห็นอะไร เขาจึงฝึกจิตกันมีสองประเภทประเภทหนึ่งก็เรียกว่า เจโตวิมุตติ กับปัญญาวิมุตติ อย่างนี้นะภาษาพระเขานะ แต่เราไม่จำเป็นจะไปเรียนรู้อะไรนักหรอกแต่ให้ให้ทราบว่า โดยอุปนิสัยของแต่ละคนมันจะมีในสองทางนี่แหละ ทางใดทางหนึ่ง คือมันจังหวะที่เราสงบก็มีใช่ไหม จังหวะที่เราฟังมาก็มี ให้การฟังของเธอเนี่ยเธอต้องฝึกว่าถ้าเธอเธอฟังมาโดยที่สติของเธอยังไม่สมบูรณ์ดี เรื่องที่เธอคิดว่าโอ้ฉันคิดได้ฉันเข้าใจได้อย่าเชื่อ อย่าเชื่อเด็ดขาด ฉันเคยเป็นมาแล้วอย่าเด็ดขาด ใช้ไม่ได้เลย เป็นวิปัสสนูปกิเลสอย่าใช้ ถึงจะเป็นถ้อยคำที่เรารู้มาในขณะที่เราตั้งใจฟังแล้วไปนั่งคิดเราเรื่อยฟังยังไม่ทันจะครบถ้วนดีนะเอาเราไปคิดเป็นตุเป็นตะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้เรื่อยไปนั่นแหละก็เรียกวิปัสสนูปกิเลส แต่บางคนจะฝึกให้จิตสงบนิ่งโดยไม่คิดอะไรเลยก็ไม่ได้เพราะเป็นคนใจเร็ว ใจเร็วไม่ชอบอะไรช้าๆมันช้าไม่ได้ช้าไม่ได้มันจะรีบรีบคิดอ่ะ ยังไม่ทันสงบกูคิดแล้วอ่ะ อย่างนี้ไม่ได้ นั้นเธอต้องฝึกการฟัง ฝึกการตั้งใจฟังฟังเสียงธรรมะฟัง คนเขาพูดฝึกการฟังให้มีสติสัมปชัญญะมากขึ้น เธอจะสามารถใช้ ทางที่เธอเป็นอยู่โดยเฉพาะตัวของเธอแบบเนี้ยแล้วได้ผลต่อการเกิดปัญญา นี่ลักษณะนะ ลักษณะเขาได้หลุดพ้นด้วยปัญญาวิมุตติหมายถึงว่าเราใช้การ ใช้การคิดพิจารณาจากการฟัง กับการหลุดพ้นจากเตโชวิมุตติคือทำจิตให้ว่างจากการคิดทั้งหลายทั้งปวง โดยเฉพาะความคิดในในความชั่วที่มีนิวรณ์เป็นกำลังนะ กับอารมณ์โลภโกรธหลงต่างๆเหล่านี้ให้มันหมดไปจากใจว่างสงบนิ่งไปเลยนะ แล้วมันจะมีอารมณ์ มีญาณเป็นเครื่องรู้พุ่นผุดขึ้นมาคิด อย่างเงี้ย อันนั้นแหละมันก็จะหลุดพ้นได้แบบนี้ นั้นลักษณะสองประเภทเนี่ยมัน ไม่ได้มีกับทุกคนสองอย่างในในคนคนเดียว มันจะมีแค่อย่างใดอย่างหนึ่งในคนคนเดียว นั่นแหละเธอต้องฝึก ที่จะคิดจากความสงบให้ได้ ถ้ายังไม่สงบเธออย่าไปใช้ความคิดเลยเจ๊ง แต่ถ้าจะเป็นคนที่ตั้งใจชอบฟังชอบดูชอบฟังอะไรนานๆนะฟังก็ตั้งใจฟังอยากรู้เรื่องอยากเข้าใจเรื่องเราตั้งใจฟังค่อยๆฟังไป อันเนี้ย เขาเรียกว่าเราใช้ความคิด จะง่ายกว่าการนั่งนิ่งๆสงบ ผลมันจะเกิดดีกว่า แต่ถ้าเราสามารถฝึกทั้งสองอย่างได้ด้วยก็ยิ่งดีเลย ช่วงไหนเราอยากสงบนะเราก็สงบลงไปให้มันลึกแล้วก็คิดได้ ก็ดี อันนั้นดีแน่ แต่กว่ามันจะสงบไม่ง่าย แต่การตั้งใจฟังด้วยดีเนี่ยมันง่าย แต่มันยากสำหรับคนที่ฟังได้อะไรได้ได้ไม่นาน คือไม่ทนต่อการฟัง ใครพูดอะไรก็ไม่ไม่ทนต่อการรับรู้เท่าไหร่ อย่างนี้ ต้องไปนั่งทำสมาธิเหอะจะดีกว่า อย่าฟังนะถ้าฟังก็เจ๊ง อืม สังเกตตัวเองเป็นนะ น่าจะรู้นะว่าเราอยู่ในแบบไหน